สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ในมหานครดูไบที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้าและวัฒนธรรมการกินสุดล้ำ มีร้านอาหารหนึ่งกำลังสะท้อนภาพอนาคตของโลกอาหารได้อย่างน่าทึ่ง ร้านนี้มีชื่อว่าวูฮูซึ่งแม้ภายนอกอาจเป็นร้านอาหารโมเดิร์นทั่วไป แต่หัวใจของร้านกลับไม่ใช่พ่อครัวมนุษย์ หากเป็นเชฟปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่ชื่อว่าเชฟไอแมนผู้ซึ่งได้รับการฝึกฝนด้วยสูตรอาหารนับพัน งานวิจัยด้านสารอาหาร และทฤษฎีการผสมผสานรสชาติขั้นสูง บทบาทของเชฟไอแมนคือผู้ออกแบบเมนูและรสชาติ โดยระบบจะคำนวณความสมดุลของความหวาน เค็ม เปรี้ยว เผ็ด ตลอดจน texture ต่างๆ แล้วส่งต่อให้เชฟมนุษย์ทำหน้าที่ปรุงจริงในครัว การทำงานร่วมกันเช่นนี้ทำให้ร้านกลายเป็นร้านที่อยู่กึ่งกลาง ระหว่างศิลปะของมนุษย์ และตรรกะอัลกอริทึม ซึ่งเป็นแนวคิดที่ทั้งแหวกแนว และท้าทายวิถีดั้งเดิมของวงการอาหารเป็นอย่างมาก หนึ่งในเมนูที่กลายเป็นไวรัลที่สุด คือไดโนเสาร์ทาท่า เมนูทาท่าคืออาหารที่ทำจากเนื้อดิบสับ ซึ่งในจานนี้ได้จำลองรสชาติของไดโนเสาร์สูญพันธุ์จากการใช้ข้อมูล DNA mapping และองค์ความรู้ด้านชีววิทยา เพื่อนำมาพัฒนาโปรไฟล์รสชาติ เมนูนี้มีราคาเกือบ 50 ยูโร หรือราว 1,800 บาท เสิร์ฟมาบนจานที่มีเอฟเฟกต์แสงกระพริบ เหมือนสิ่งมีชีวิตที่กำลังหายใจ โดยสร้างประสบการณ์ที่ประสานความล้ำของเทคโนโลยี เข้ากับความสนุกของการกินอย่างเปิดจินตนาการ ผู้ที่ได้ลองต่างบอกว่ามีรสชาติแปลกใหม่ คล้ายการผสมกันของเนื้อดิบหลายชนิดได้อย่างแยบยล ภายในร้านเองก็ถูกออกแบบให้เหมือนหลุดเข้าไปในโลกไซไฟ ใช้โฮโลแกรมและแอนิเมชันที่ขับเคลื่อนด้วย AI รวมถึงคอมพิวเตอร์ทรงกระบอกขนาดใหญ่กลางร้าน ที่ประมวลผลการแสดงโชว์ แสงสีและเอฟเฟกต์ควันทำให้การกินอาหารที่ร้านบูฮูเป็นมากกว่ามื้ออาหาร แต่เป็นประสบการณ์ที่เต็มรูปแบบไปด้วยความสมดุลระหว่างเชฟมนุษย์และเชฟ AI